กรณีเจ้าของที่ดินทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกับเราเรียบร้อยดันไปโอนขายคนอื่นที่มาแย่งซื้อแถมให้ราคาสูงกว่าบอกเฮ้ยอยากฟ้องเรียกที่ดินมาโอนให้เราหรือจะฟ้องเรียกเงินบวกค่าเสียหายเบี้ยปรับเอาแบบไหนดี ก็ต้องถือว่าเจ้าของที่ดินธรรมดาเขาก็อยากได้ราคาที่ดินที่แพงใครให้ราคาสูงเขาก็เอนไปทางคนนั้นแต่ถ้ากรณีว่ามีการทำสัญญาจะซื้อจะขายกับเราเรียบร้อยแล้วดันมีการเอาไปโอนขายคนอื่นที่มาซื้อแย่งแถมให้ราคาสูงกว่าเราบอกให้เจ็บใจทำยังไงดีสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนเรียกคืนมาบังคับโอนให้แก่เราได้ไหมหรือเราสามารถที่จะไปฟ้องบังคับเรียกราคาที่ดินคืนบวกค่าเสียหายบวกเบี้ยปรับได้ไหม และกรณีต้องเริ่มฟ้องยังไงหรือถ้ากรณีอยากได้ที่ดินจริงๆถ้าทำสัญญาแล้วมีวิธีป้องกันยังไงบ้างที่สามารถฟ้องบังคับให้โอนที่แปลงนี้ได้เลยในเรื่องนี้เบื้องต้นการที่เราจะได้สิทธิ์ในการทำสัญญาซื้อขายที่ดินมันต้องทำให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายก่อนซึ่งในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดในเรื่องของการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ไว้ในมาตรา 456 นะครับ ซึ่งกำหนดไว้ว่าถ้ากรณีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ถ้าไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นโมฆะ นะครับตรงนี้ก็คือการที่จะทำสัญญาซื้อขายที่ดินคือคุณจะต้องมีการทำเป็นหนังสือและกำหนดด้วยจะไปจดทะเบียนโอนต่อ ถ้ากรณีทำสัญญาซื้อขายที่ดินโดยไม่ได้มีการทำระบุว่าจะไปโอนที่สำนักงานที่ดินแก่กันวันไหนตรงนี้ตกเป็นโมฆะทันทีตามมาตรา 456 แต่ถ้ากรณีว่าต้องการให้มีผลสมบูรณ์นั่นคือต้องทำสัญญานะฮะเขาถึงเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขายเพราะว่าวันไปจดทะเบียนโอนคือจะต้องไปจดทะเบียนโอนด้วยทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนโอนนั่นคือจึงเป็นสัญญาที่สามารถบังคับได้ ทีนี้ถ้ากรณีว่าเราทำสัญญาซื้อขายกำหนด ชำระเงินกำหนดวันจะไปจดทะเบียนโอนเรียบร้อยสัญญาสมบูรณ์ นั่นก็คือเราต้องมาดูอีกว่าฝ่ายไหนผิดสัญญานะกรณีว่ามีการกำหนดวันที่ชำระราคาชัดเจนวันที่จะไปโอนชัดเจนตรงนี้ถ้าฝ่ายไหนไม่ปฏิบัติก็ถือว่าฝ่ายนั้นผิดสัญญาถ้ากรณีฝ่ายผู้จะซื้อคือฝ่ายเราผิดสัญญาเอาละสิก็ต้องถือว่าสัญญายกเลิกเราผิดสัญญาเขาก็มีสิทธิ์ริบเงินและไม่ไปโอนให้เรา แต่ถ้ากรณีว่าฝ่ายผู้จะขายผิดสัญญาตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องร้องบังคับได้นั่นคือฟ้องเรียกเงินคืนบวกค่าเสียหายบวกเบี้ยปรับได้เหมือนกันเพราะฝ่ายผิดสัญญาต้องรับผิดชอบในค่าเสียหายทั้งหมดและความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยนอกจากนี้การฟ้องถ้ากรณีผิดสัญญาเราสามารถฟ้องไปบังคับให้ทำการจดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่เราและเราชำระราคาได้ด้วยเพราะสัญญาก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องได้ แต่การที่ว่าเราใครจะเป็นฝ่ายผิดสัญญาเราต้องดูว่าเป็นเราหรือเขานะฮะถ้ากรณีว่ามีการกำหนดว่าจะชำระราคาแล้วเรายังชำระราคาไม่ครบแต่กำหนดวันที่จะไปโอนและชำระส่วนที่เหลือวันโอนโอเคละมันมีวันที่จะไปโอนชัดเจนเราก็สามารถชำระราคาได้ แต่ถ้ากรณีบอกกำหนดวันชำระวันจะไปโอนแล้วก็ชำระราคาไม่ชัดเจนนะ กำหนดโอนในภายหลังอ้าวและชำระราคาส่วนที่เหลือตรงนี้เกิดปัญหานั่นถือว่าเป็นสัญญาซึ่งไม่ได้มีการกำหนดเงื่อนไขในการ โอนนะฮะ กำหนดวันเวลาที่จะไปโอนเราสามารถที่จะมีหนังสือแจ้งไปยังอีกฝ่ายหนึ่งว่าให้มาทำการจดทะเบียนโอนและชำระราคาเมื่อครบกำหนดแล้วเขาไม่มาดำเนินการก็ถือว่าเขาเป็นฝ่ายผิดสัญญานั่นคือต้องกำหนดเพราะสัญญาบางครั้งมันไม่ได้สมบูรณ์ทั้งหมดมันมีแปลกๆนะที่เขียนกัน หรือถ้ากรณีว่าฝ่ายเรานะฮะถึงกำหนดแล้วมีการให้ไปชำระราคาแต่อีกฝ่ายหนึ่งผ่อนผันให้เราตรงนี้ก็ต้องถือว่าในการที่กำหนดโอนหรือกำหนดชำระราคาเป็นการเลื่อนต่อไปโดยไม่มีกำหนดเพราะแต่ละฝ่ายไม่ยึดถือสาระสำคัญของกำหนดการชำระราคาและวันโอนเป็นสาระสำคัญดังนั้นต้องถือว่าสัญญาต่อไปโดยเป็นสัญญาไม่มีกำหนดการจะให้ถึงกำหนดต้องมีหนังสือแจ้งไปเพื่อกำหนดวันโอนและชำระราคานะฮะ แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดว่าถ้ากรณีว่าเราทำสัญญาถูกต้องไม่ได้ผิดสัญญาถึงวันที่โอนแล้วดันไปโอนขายคนอื่น ในเรื่องนี้กฎหมายก็มีการกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เหมือนกันมาตรา 1000 นะฮะ 13000 1003 ถ้าได้จดทะเบียนโอนอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นทางให้เสียเปรียบแก่บุคคลผู้อยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อนไซท่านว่าบุคคลนั้นอาจจะเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนนั้นได้แต่การโอนอันมีค่าตอบแทนซึ่งผู้รับโอนกระทำการโดยสุจริตนั้นไม่ว่าจะกรณีเป็นประการใดท่านว่าจะเรียกให้เพิกถอนจดทะเบียนไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าทำสัญญาซื้อขายจะซื้อจะขายที่ดินกับเราแล้วดันเอาไปขายคนอื่นนะตรงนี้ถือว่าเราเป็นเจ้าหนี้อันจะจดทะเบียนสิทธิ์ได้อยู่ก่อนสามารถที่จะฟ้องทั้งสองคนเพื่อให้เพิกถอนการซื้อขายของเขาและบังคับไอ้เจ้าของที่ดินให้โอนให้แก่เราได้เลยตามมาตรา 13000 หรือมาตรา 1,300 นะฮะแต่ทั้งนี้การที่จะฟ้องเพิกถอนได้คือหนึ่งมันจะต้องมีค่าตอบแทนไม่โทษนะฮะคนที่ซื้อจะต้องมีค่าตอบแทนและไม่สุจริตนะเพราะว่าการซื้อขายมันมีค่าตอบแทนอยู่แล้วแต่ต้องไม่สุจริตไงคำว่าไม่สุจริตคือรู้ว่าเราซื้อขายก่อนรู้ว่าที่แปลงนี้เราจะซื้อแล้วรู้เพราะบ้านอยู่ใกล้กันรู้เพราะเราติดป้ายจะถือว่าไม่สุจริตเลยตรงนี้สามารถฟ้องเพิกถอนได้หรือกรณีว่าไม่เสียค่าตอบแทนแต่เจ้าของที่ดินนั้นไปยกให้ลูกให้หลานยกให้เพื่อน นะตรงนี้ถือว่า แม้นจะสุจริตแต่ไม่ได้เสียค่าตอบแทนเราฟ้องเพิกถอนกลับคืนมาได้เลยนะฮะดังนั้นคือต้องมาดูว่าในการที่โอนไปให้คนอื่นเป็นการโอนมีค่าตอบแทนไหมสุจริตไหมแต่ถ้ากรณีเราไม่ต้องการที่จะฟ้องเอาที่ดินคืน ตรงนี้กฎหมายกำหนดว่าเราสามารถฟ้องเรียกราคาที่ดินที่เราจ่ายไปแล้วคืนพร้อมเรียกค่าเสียหายแต่กรณีเบี้ยปรับถ้ากำหนดไว้บอกให้เป็นล้านแพงมากตรงนี้กฎหมายก็ถือว่าเป็นข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยศาลมีอำนาจสั่งลดลงเองได้นั่นคือเบี้ยปรับนอกจากนี้เราสามารถที่จะฟ้องเรียกดอกเบี้ยจากราคาที่เราวางไว้ได้เหมือนกันนะตรงนี้เราต้องเลือกระหว่างที่จะฟ้องเพิกถอนบังคับโอนหรือฟ้องเรียกเงินคืนบวกค่าเสียหายบวกเบี้ยปรับบวกดอกเบี้ยเลือกเอา ในเรื่องนี้ก็มีฎีกาด้วยนะครับเป็นฎีกาที่ 5572/2552 แม้นสิทธิการเป็นเจ้าหนี้ของโจทก์ตามสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพิพาทจะเป็นเพียงบุคคลสิทธิ์แต่การที่จำเลยที่1เป็นลูกหนี้โอนที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่5เพื่อตีใช้หนี้ค่าวัสดุก่อสร้างให้จำเลยที่5ไปโดยจำเลยที่5รู้อยู่ว่าจำเลยที่1ได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพิพาทให้แก่โจทก์และรับชำระราคาแล้วบางส่วนจากโจทก์แล้วนั่นเป็นการทำนิติกรรมที่ทำให้โจทก์เสียเปรียบตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 โจทก์จึงมีสิทธิ์ขอเพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ดินพิพาทได้ตามบทบัญญัติดังกล่าวแม้นการโอนที่ดินพิพาทจะได้มีการจดทะเบียนแล้วแต่เมื่อจำเลยที่5รับโอนไว้โดยไม่สุจริตจำเลยที่5ย่อมไม่ได้รับความคุ้มครองตามบทบัญญัติมาตรา 13000 ซึ่งบัญญัติห้ามมิให้มีการเพิกถอนจดทะเบียนอสังหาริมทรัพย์เฉพาะกรณีผู้รับโอนเสียค่าตอบแทนและรับโอนมาโดยสุจริตเท่านั้น เห็นไหมถ้ากรณีว่าเราทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วนะก็ต้องระมัดระวัง ถ้ากรณีมีคนมาให้ราคาสูงกว่าเราก็จะต้องมีการเข้าไปแสดงตัวก่อนนะครับหลังจากทำสัญญาแล้วเอาป้ายไปติดซะเข้าไปอยู่ซะแต่ถ้ากรณีไอ้คนที่มาแย่งอย่างหน้าด้านซื้อที่ดินไปจากเราตรงนี้ถือว่าไม่สุจริตสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนและบังคับโอนให้เราได้ทันทีเหมือนกัน